นี่เป็นถ้ำศิลา ที่ พระ โมคคัลลานะ ได้สำเร็จอรหันต์ แล้วก็ได้ ปรินิพ เอ่อ ได้นิพพานที่ถ้ำแห่งนี้ ที่อยู่บนภูเขาอิสิคิลิ ฉะนั้นก็ถือว่าเป็น สถานที่ สมควรที่จะไปบูชาสักการะ พระโมคคัลลานะนั้นก็ถือว่าเป็นอัครสาวกเบื้องขวา เอ่อ เบื้องซ้ายของพุทธเจ้า พระสารีบุตรนั้นเป็นอัครสาวกเบื้องขวา ดังนั้นเบื้องซ้ายก็อยู่ที่ พระโมคคัลลานะนั้นก็ได้มาสำเร็จอรหันต์ ในสถานที่นี้เรียกว่าถ้ำศิลา แล้วก็ นิพพานที่ถ้ำแห่งนี้ ซึ่ง เดินทางไปก็พอสมควรนะครับ อันถ้าใคร มีโอกาสได้ เดินทางไปที่เมืองราชคฤห์ ก็ไปสัมผัส ไป สวดมนต์ไหว้พระ ไปนั่งสมาธิ ก็เป็นสถานที่สปายะอีกแห่งหนึ่ง ที่ควรที่จะ ไปสัมผัส ถ้ำศิลา อันนั้น ท่านผู้มีฤทธิ์มีเดชเหาะเหินเดินอากาศได้ ก็เป็นตัวอย่างให้เรารู้ว่าท่านก็ ทั้งที่ท่านสำเร็จอรหันต์ท่านก็หนีกรรมได้ แต่ท่านก็ไม่ได้หนีกรรม สุดท้ายท่านก็ถูกโจรทุบ อันนี้ก็ เราก็จะได้ พยายาม ฝึกฝนฝึกหัดตนให้เป็นคนดี ไปเบียดเบียน บุพการีทั้งหลายให้ได้รับ โทษหรือว่ารับกรรมอันหนัก นั้นก็ควรที่จะ ศึกษาให้เข้าใจว่ากรรมหนักนั้นก็ มีอยู่ห้าอย่างก็คือฆ่าบิดาฆ่ามารดาฆ่า พระอรหันต์ทำสงฆ์ให้แตกกันทำโลหิตบาท อันนี้เป็นกรรมหนัก ควรที่จะ เว้น อย่าไปคิดทำอย่าไปคิด ในสิ่งที่ไม่ดี ท่านทำคุณงามความดี ท่านเลี้ยงเรามาแล้วก็ พยายามรักษา พยายามดูแลท่าน กตัญญูกตเวทิตาธรรม ทำในส่วนที่เราสามารถที่จะ ทำให้ดีเหมือนกับท่านทำ เลี้ยงดูเรามา จนเราเติบโตขึ้นมาจนถึงปัจจุบัน